ดีกับคุณแอนจักรพงศ์ค่ะ
แอนนากดดันไหมคะมันเป็นลิขสิทธิ์คนไทยในเอ้ยเป็นเจ้าของคนไทยในปีนี้เราต้องประกวดในปีนี้ด้วย
ใช่ อืม แอนนาตั้งใจที่จะทำอย่างเต็มที่มาตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะ ที่ได้รับมง เพราะฉะนั้นแอนนายินดีกับคุณแอนด้วย แล้วก็ต่อให้นะคะ จะเจออะไรมาแอนนาก็ยังเต็มที่อยู่เหมือนเดิม ไม่ได้มีความกดดันจากภายนอกเลย กดดันอย่างเดียวคืออยากจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดค่ะ
ค่ะหลายคนบอกว่ามงสามมันใกล้แล้วแหละ <laughs> รู้สึกยังเออใกล้แล้ว
ใกล้ไหมคะ
<laughs> รู้สึกตัวเองทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพัฒนาการตัวเองเป็นยังไงบ้างลูก
ดีขึ้นเยอะมากค่ะ แล้วก็เราโชคดีด้วยที่ระยะเวลาหลังจากรับมงจนถึงวันเก็บตัวเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่าระยะเวลานั้นแอนนาได้เรียนรู้หลายเรื่องมากนะคะ ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่สตรองขึ้น แล้วก็โชคดีมากที่มีทั้งรุ่นเพื่อน รุ่นพี่หลายคนที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็กลายเป็นแอนนาที่รู้สึกว่าแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งกว่าวันแรกค่ะ
อ่ะเมื่อกี้บนเวทีคุณคุณแอนจักรพงศ์มีการพูดถึงแอนนาด้วยว่าถ้าอยากจะได้มงต้องทำยังไงบ้างอันนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นคำอวยพรละกันที่คุณแอนแนะนำเรานะคะ ถือว่าเป็นคำอวยพรละกันค่ะ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณแอนพูดเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เสือตัวเดียว ทุกคนผู้หญิงทุกคนทั่วโลกเนี่ยถือว่าเป็นเสือด้วยกันทั้งหมด ทุกคนล่ามงเหมือนแอนนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแอนนาพูดเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำแนะนำดีๆ จาก เจ้าของ เอ็ม ยู โอ คนใหม่ค่ะ
อ่าแมนด้าหลายๆคนบอกว่าเราคือตัวต้นเรื่องนะคะเอ่อที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นอยากจะบอก
ค่ะ อ๋อ
รู้สึกยังไงบ้าง
แฮชแท็กใหญ่ตัวต้นเรื่องนะคะ
ค่ะ
ก็เอาจริงๆ ตอนที่ทราบเรื่องก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ ดีใจที่ที่คุณแอนและทุกๆคนแฟนคลับทุกคนนะคะ เห็นถึงความพยายามของด้าในช่วงการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ คือตอนที่เราไปประกวดเนี่ยเราสู้สุดใจทุกวันขนาดแค่เดินลงมาจากลิฟต์เดินผ่านแค่นั้นนะเราก็หมุนแล้วหมุนอีกเราจะต้องแบบทำให้เป็นที่จดจำให้ได้ก็ทุกครั้งที่นึกถึงในช่วงการประกวดนะคะจำได้แค่ว่าเรามีความสุขมาก แล้วก็เราทำได้เต็มที่ในฐานะตัวแทนของประเทศไทยก็ขอขอบคุณทุกคนที่เห็นถึงศักยภาพและก็ความตั้งใจของด้าค่ะ
น้องแอนล่ะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มาเป็นของคนไทยแล้วหนูมองยังไงบ้างลูก
สำหรับแอนนะคะแอน advocate เรื่องแบบความพัฒนาของวงการนางงามมามาตลอดอะค่ะแล้วก็เวลาเห็นว่าว่าคุณแอนได้ได้เป็นเจ้าของจริงๆอะค่ะแล้วก็เห็นที่ที่คุณแอนพูดถึงการพัฒนาความที่จะให้วงการนางงาม modern ขึ้นแล้วก็เข้าถึงผู้หญิงได้ง่ายขึ้นนะคะแอนรู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจอะค่ะที่แอนจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอันนี้ใช่ค่ะ
มาริยาคาดหวังยังไงบ้างไหมคะในการที่แบบว่าทุกอย่างมาอยู่ที่คนไทยแล้วสำหรับ
โหรู้สึกว่ามันต้องปังแน่นอนค่ะเพราะว่าคิดว่า คือทั้ง Southeast Asia ละค่ะ เราเหมือนให้ทั้งพลังทั้ง passion ทั้งความรักให้กับการเอ่อวงการนางงามวงการ pageantry อะค่ะ ก็แน่นอนฝีมือของคนไทยอะไรมันต้องมีอะไรที่มันแบบทำให้ทั่วโลกเขาว้าวกัน
ค่ะ
ก็ looking forward to it ค่ะ
โอปอเก็บรายละเอียดเยอะไหมคะ
ฟังตลอดเลยค่ะ
เออก็คือเป็นเราเราวางแผนยังไงบ้างไหมลูกเออสำหรับการที่แบบมาอยู่ในมือคนไทยแล้วแล้วเออสักปีเราอาจจะได้เป็นตัวแทนคนไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็แล้วก็รู้กันอยู่คุณแอนเขาก็เป็นเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยสำหรับผู้หญิงทุกคนนะคะก็
อืม ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรนอกจากนอกจากคำว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราได้เป็นตัวแทนในประเทศไทยแล้วก็ก็ดีใจที่ทั้งเจ้าของเป็นของคนไทยแล้วมงก็ยังอยู่บนหัวของคนไทยด้วย
อ่าน้องไอการเหมือนเมื่อกี้บอกว่าอยากให้มีอะไรนะลูกแฟชั่น
ใช่
อ่าทำไมยังไงคะ
จริงๆค่ะเพราะว่าจริงๆไอมองว่า คือแฟนนางงามน่าจะคิดถึงอ่ะ
ค่ะ
น่าจะคิดถึง candidate แต่ละประเทศในปีก่อนๆซึ่งถ้าเกิดสร้างแพลตฟอร์มมาใหญ่แล้วรวมตัวกันได้เนี่ยแล้วเป็นแฟชั่นโชว์ของ
อ่า เออ
Miss Universe เอง
อืม
ไอว่านี่มันคือ เขาเรียกว่าอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ยิ่งใหญ่เลย
อืมอืม
ที่จะทำให้เหมือนแบบคล้ายๆเหมือนประกวดสากลแต่มันกลายเป็นของคนไทยเอง
ค่ะ อ่าค่ะ
Universe อ่า Universe Fashion Show
เออเจนี่ก็เก็บข้อมูลอยู่ใช่ไหมคะ เออ
เก็บเก็บอยู่ค่ะเก็บอยู่วางแบบ strategy อะไม่ใช่
เป็นไงบ้างกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ลูก
<laughs> ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเนาะที่ เวที เอ็ม ยู เป็นของผู้หญิงไทย รู้สึกว่าคือเราเป็นคนที่เชื่อในศักยภาพของคนไทยอยู่แล้ว เชื่อว่าประเทศไทยไปได้ไกลได้มากกว่านี้ คนไทยไปได้ไกลมากกว่านี้ ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงไทย คนไทยทั่วประเทศว่าเราไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็เราทำได้
ตอนนี้ความพร้อมแอนนามันแบบกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะสำหรับจะเตรียมตัวไปประกวด
อืม สำหรับแอนนาไม่เคยวัดความพร้อมว่าเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นตัวเลขเลย ทุกคนอาจจะคิดว่าเปอร์เซ็นต์มันเต็มแค่หนึ่งร้อยแต่แอนนามันมากกว่าหนึ่งร้อยอีก เพราะฉะนั้นก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดค่ะแอนนาเชื่อว่าคนเราไม่มีทางที่จะหยุดความพัฒนาเราได้แค่ตรงนั้น ถ้าเรารักที่จะเรียนรู้รักที่จะพัฒนาตัวเอง มันเป็นไปได้มากกว่าที่เราคิดค่ะ
มีใครใครตะขาบให้น้องเราบ้างไหม มีใคร
มี คายให้ทุกคนค่ะ
เออได้ข่าวว่าจะไปอยู่ก่อนการประกวดเป็นเดือนๆเลยอันนี้จริงไหมคะ
อืม อ๋อไม่นะคะก็ไปประกวดปกติเหมือนรุ่นก่อนๆค่ะก็ไปล่วงหน้าสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออาจจะอยู่ในแก๊ปนั้นค่ะก็ก็รอติดตามค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะประกาศนะ
ตอนนี้กี่กระเป๋าแล้วลูก
อุ๊ย คอยติดตามค่ะ
อัปเดตเรื่องชุดประจำชาติกับชุดราตรีหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้มีการ fitting เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราไปบนเวทีโลกแล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่เราที่เต็มที่แต่ว่าคนที่ ตัดชุดให้เราเขาก็อยากที่จะ present ความเป็นไทยออกมาเหมือนกันแล้วก็ present ในสิ่งที่คนไทยได้ทำออกมาฝีมือคนไทยก็ทุกคนเต็มที่มากๆค่ะ
ค่ะตอนนี้แฟนๆนางงามห่วงว่าเรื่องชุดประจำชาติกับแบบที่ออกมามันจะไม่เหมือนกันอยากให้แอนนาย้ำหน่อยว่าปีนี้เหมือนไหมคะ
อืมแอนนาว่าสิ่งที่แอนนาเลือกหรือว่า ที พี เอ็น เลือกเนี่ยเราเลือกในสิ่งที่มันเหมาะสมมากที่สุด แล้วก็อยากให้ทุกคนคอยติดตาม แล้วก็คอยให้กำลังใจมากกว่าที่จะมาหาข้อตำหนิกันมากกว่า ทุกคนเต็มที่จริง ๆ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีเหตุผลเลยว่าเราจะต้องมานั่งจับผิด สิ่งที่เราควรทำคือการ support ฝีมือคนไทยด้วยกัน อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราควรพูดถึงมากกว่าค่ะ
แฟนนางงามก็คาดหวังว่าชุดประจำชาติอาจจะต้องเหมือนในแบบนะต้องสวยต้องอะไรอย่างนี้ตามแบบอะไรอย่างเงี้ยแอนนาอยากจะฝากอะไรถึงแฟนบ้าง
อืม
ก็อยากจะฝากทุกคนว่าสิ่งที่เราอย่างที่บอกไปค่ะ เราไม่ได้มานั่งตำหนิว่าเขาจะเป็นเหมือนแบบหรือเปล่าแอนนาว่าเขาก็อยากที่จะทำในเต็มที่สุดฝีมือของเขาอยากที่จะ present ความเป็นไทยออกมาให้มากที่สุดค่ะ และแอนนาก็เชื่อมั่นในฝีมือคนไทยเหมือนกัน ก็ผลนั้นผลของคนที่มาพูดตำหนิก็ไม่ได้มีผลอะไรกับสิ่งที่แอนนาคาดหวังในตัวเขาเลย
อ่ะหนูฝากเป็นกำลังใจหน่อยไหมลูกเดี๋ยวจะต้องอีกไม่กี่เดือนเนาะเออ
ใช่ค่ะก็ ตั้งแต่วันที่ได้รับมงกุฎจนถึงวันนี้นะคะ ก็ผ่านเรื่องราวมาหลายเรื่อง แล้วก็เห็นว่ามีคน support เราเยอะมากๆ แล้วก็ support เราเพิ่มมากขึ้น อยากจะบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้แอนนาพัฒนามากขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวแอนนาคนเดียวเลย มันคือคนที่คอยรัก แล้วก็คอย support แอนนาก็ขอขอบคุณทุกแรงใจเลยนะคะ แล้วก็เดือนหน้าแล้วอีก สอง เดือนใช่ไหมคะเอาสามเดือน จะ final แล้วนะคะ ก็ยังอยากที่จะรับความรักรับกำลังใจจากทุกคนอยู่นะคะแอนนาจะทำให้เต็มที่ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้แอนนาเสือคนนี้ด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า